อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม เจอกันอีกคลิปครับ คลิปนี้ก็ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ ได้มาถึงหน้างานกันโน้ยหน้างาน โอ้ <laughs> โอ้ลั่นโบเลยครับ เจ้ายักษ์นี่ เอา เจ้ายักษ์นี่บอกว่าขอประเดิมเที่ยวแรกเลยนะครับ พี่น้อง ตอนนี้เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ของ เจ แคท ก็ได้มาลงหน้างานแล้วครับ เอ็กซ์ อี หนึ่งสามห้า บี ครับ คันนี้เป็นเครื่อง Isuzu โอ้ โอ้ เจ้ายักษ์ เสียตินครับ เสียตินครับ เสียตินเป็นโชเฟอร์ครับวันนี้ อ่าครับ เป็นดินอุ้มแรกครับ ดินอุ้มเงินอุ้มทองครับ อุ้มแรกของเจ้า อ่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับผม เอ็กซ์ อี หนึ่งสามห้า บี ครับ
รอบเดียวพอได้ลูกพี่ น้ำมันไม่มีแล้ว เดี๋ยวต้มใหม่
เมื่อกี้นี่ ศูนย์จุดห้า เนาะ
ศูนย์จุดห้าสองคิว
ศูนย์จุดห้าสอง คิวครับ โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ ฝั่งนี้ไม่เห็นเลยไหม <laughs> เอาเต็มกล่องเลยนะครับ เต็มกล่องเลยครับ มาดูการทำงานครับว่า เอ่อ จะไวไหมครับ จะรวดเร็วขนาดไหนครับ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นี่ น่าจะ น่าจะเป็นคันแรกของอำเภอกระสังนะครับ โอ้ดินตักง่ายครับดินตักง่าย โอ้ เต็มกล่องเลยครับพี่น้อง ดินด่วนบอกว่าจัดมาเลยครับ โอ้โห <laughs>
สิบตัก เอาพออีกตักหนึ่งเอา ตักหนึ่งเอา
กี่ตักแล้วเนี่ย
โรยเลย
สิบแล้วบ่
นี่นะ
โอ้สิบตักครับตอนนี้ เสียตินบอกว่าขอสิบเอ็ดตักครับ
จับแล้วพอโรยยามาเลย
<laughs>
พอพอพอ้
โอ ให้ตายสิ
เสียตินครับ แต่อยากได้ยาพันแล้วมั้ง
โอ้แถมอีกไหม <laughs> โอ้สิบสองตักครับพี่น้อง โอ้โอ้ มีเสียวครับมีเสียว เอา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  นั่นไงครับ
ยอมแตะคันเร่งครับ จมเลยนะดิ
โอ้ จมแล้วจมแล้ว ให้ตายสิ <laughs> โอ้โห จบเกมแล้วครับ <laughs> เที่ยวแรกก็
มันน่วมเลยตรงเนี้ย
มันน่วมแล้วครับเนี่ย มันจมแต่ล้อหน้าแล้วเนี่ย
ให้ดันฝั่งนี้เด้อ
นี่คือปูทางใหม่เด้ตรงนี้เนี่ย ไหนลองดูสิลองไม่ต้องดันดูสิ
โอ้ไม่ไปแล้วครับไม่ไปแล้ว
ดันดัน
ดันหน่อยแล้วพี่ เที่ยวแรกครับเที่ยวแรกครับ <laughs> เที่ยวแรกก็เรียบร้อยครับ ไป โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำใหม่แล้ว ไม่ต้องทำใหม่แล้วทางอ่ะไม่ไหวแล้ว
ไป โอ้ <laughs> เที่ยวแรกก็ แสดงเลยครับเสียติน
แรงไหม
แรงแรงแรงโอ้ยไม่คอยยังได้ดันเลยเมื่อกี้
จริงป่ะ
จริง
ไม่
<laughs> โอ้ โอ้ยางแบนเลยไหม สิบสองตักครับ สิบสองตัก โอ้โห ไปแล้วครับพี่น้อง พุ่งเหลาเลยครับ เอาเอาเอาหมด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  เอา <laughs> โอ้ เสียตินครับ ตรงนี้มันเป็นดินน่วมครับ นี่ครับ ดินเปียกครับตัวนี้ เมื่อกี้เป็นบ่อเนาะ ก็ต้องเอาดินแห้ง มาปูก่อนครับตอนนี้ โอ้
งัดโหด อันนั้นแข็งหน่อย
อืม โอ้ลมแรงมากครับวันนี้ วันนี้ก็ภาคบ่ายแล้วครับรถก็เริ่มอ่าทำงานอีกรอบครับนี่ ฝุ่นตลบเลยครับ โอ้โห
สองร้อยนี่ไม่ได้ สองร้อยนี่ไม่ได้ ในรถวิ่ง ในรถวิ่ง
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ